สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเจอกันในวันศุกร์สุดท้ายของเดือนเมษายนนะคะ วันนี้ 30 เมษายน 2564 ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ วันนี้คุณเต่าก็มีเรื่องราวที่จะมาแชร์ แล้วก็แบ่งปันทุกคนเกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดที่เราใช้ไม่ได้ผล เกิดจากสิ่งใดหรือเป็นเพราะเหตุใดนั่นเอง วันนี้จะมาบอกเราใน2ข้อนะคะว่าทำไมเราก็เป็นคนที่ศึกษากฎแรงดึงดูดหรือใช้มันอยู่ แต่ทำไมไม่เห็นจะได้ผลเลย ไม่เห็นจะเกิดผลลัพธ์อย่างที่เราได้ยินได้ฟัง หรือผลลัพธ์อย่างที่เราคิดว่ามันควรจะเกิดกับเรา มันเกิดเพราะสาเหตุอะไรนะคะ วันนี้มาบอก2สาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราไม่เชื่อนั่นเองนะคะ อันที่2ก็คือเราเกิดความสงสัยในตัวเอง หลายคนคงน่าจะเป็นเนาะแม้เราจะพูดว่าบางอย่างเราตั้งเป้าแล้ว บางอย่างเราใช้คำว่าใช้จินตนาการแล้ว เราใช้ความคิดแล้ว เราปล่อยคลื่นพลังงานดีๆออกไปแล้วทำไมกฎแรงดึงดูดไม่เห็นจะช่วยอะไรเลยทำไมกฎแรงดึงดูดไม่เห็นได้ผลกับเราเลยอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เลยจะมาบอก ถึง สิ่งที่เกิดกับเราจริงๆว่า ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นวันนี้เรามาพูดถึงข้อแรกเลยเรื่องของ การไม่เชื่อ นี่ต้องถามตัวเราเองเนาะถามตัวคุณด้วยว่า มีไหมที่ความปรารถนาจริงๆของเราเกิดขึ้นหนึ่งอย่างแต่ความเชื่ออีกหนึ่งอย่างก็คือเราไม่ได้เชื่อว่าสิ่งที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราปรารถนามันจะเกิดขึ้นจริงๆอันนี้ต้องถามตัวคุณเองว่าคุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แม้ว่าเราจะเป็นคนพูดออกไปหรือมีความคิดออกไปนะคะอันนี้ครูพูดหลายครั้งแล้วเนาะแชร์แบ่งปันก็บ่อยว่า เรื่องของจิตใต้สำนึกเรื่องของกฎแรงดึงดูด มันไม่ได้เกิดขึ้นกับความคิดอย่างเดียวนะคะ มันเป็นแค่ 10% เท่านั้นส่วนใหญ่ใช้คำว่าส่วนใหญ่ กฎแรงดึงดูดได้ผลเพราะเรื่องของ ความรู้สึกภายในความรู้สึกที่อยู่ภายในจิตใจของเราหรืออีกคำหนึ่งที่เราจะได้ยินบ่อยๆก็คือเรื่องของจิตใต้สำนึกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกเนี่ย มันจึงเป็นตัวที่ ใช้คำว่าเป็นตัวขับเคลื่อนตัวหลักเลยเรื่องของกฎแรงดึงดูดเพราะฉะนั้นความเชื่อที่เราเกิดขึ้นมันก็เป็นความรู้สึกของเราเหมือนกันเรา มักจะมีความเชื่อว่า เนาะมีความเชื่อว่าเราทำไม่ได้ มันเป็นแค่ความคิดเพ้อเจ้อเราคงไม่ได้อย่างที่เราคิดหรอก หรือว่าสิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนาจริงๆมันไม่น่าเป็นไปได้เห็นไหมคะอันเนี้ยมันไม่ได้เกิดจากร่างกายหรือองค์ประกอบภายนอกเลยนะมันเป็นองค์ประกอบภายในมันเกิดจากความรู้สึกของเราเลยว่าเราไม่เชื่อในสิ่งที่เราต้องการอันเนี้ยเลยทำให้เห็นว่าเมื่อความไม่เชื่อเกิดขึ้นก็คือความรู้สึกภายในของเรามันไม่ได้ เป็นคลื่นเดียวกับความต้องการเนาะมันไม่ได้อยู่ในคลื่นเดียวกันน่ะ มันก็จูนกันไม่ติดอันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมาใช่ไหมคะสมมติอันนี้เป็นความต้องการของเราอันนี้เป็นความต้องการของเราอันนี้เป็นความเชื่อถ้าคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลส่วนใหญ่ก็คือความเชื่อ กับความปรารถนามันอยู่ในคลื่นเดียวกันก็คือเขาเชื่อ อย่างไม่มีข้อกังขาใดๆว่าสิ่งที่เขาอยากได้สิ่งที่เขาปรารถนามันเป็นไปได้ด้วยความเชื่อภายในนะคะเชื่อเต็มร้อยเนี่ยเห็นไหมมันอยู่ในคลื่นเดียวกันแต่เมื่อไหร่ที่ความปรารถนาเราอยู่ตรงเนี้ยแต่ความเชื่อเรามันอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะ มันก็จูนกันไม่ติดเพราะว่ามันอยู่คนละเส้นมันอยู่คนละคลื่นเมื่อมันจูนกันไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่เกิดผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการ ก็เลยจะทำให้เห็นว่ากฎแรงดึงดูดมันจะใช้ไม่ได้ผลกับเราที่เป็นคนไม่ได้เชื่อในสิ่งที่เราอยากได้อยากเป็นจริงๆเพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่อยู่ในคลื่นเดียวกัน ก็ตรงไปตรงมาค่ะว่ามันจะไม่เกิดผลแน่นอนนะคะเราเคยสงสัยไหมว่า สิ่งที่เราอยากได้ มันเคยมีเสียงที่มันก้องอยู่ในหัวใช้คำว่าเสียงภายในที่มันขัดแย้งกับความรู้สึกจริงๆของเราเช่นเราพูดว่า ฉันอยากเป็น คนที่มีชีวิต ที่มีแต่ความสุขตลอดเวลาหรือว่าตื่นเช้ามาในทุกๆวันมีความรู้สึกชีวิตนี้มีแต่เรื่องง่ายๆเกิดขึ้น ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคใดๆที่ เข้ามารบกวนจิตใจในวันนั้นนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากได้แต่ความเชื่อ ตื่นเช้าขึ้นมาคุณเชื่อว่าอ้อยวันเนี้ย อากาศไม่ดีเลย วันเนี้ย บรรยากาศไม่ดีเลยวันเนี้ยไปเจอที่ทำงานงานเยอะจังเลยเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือความเชื่ออย่างหนึ่งที่เกิดกับตัวเราว่า ตอนเช้าเราอยากได้ชีวิตแบบที่ดีๆ แต่ว่าความเชื่อภายในเราพอเจอสิ่งรอบข้างแล้วเรากลับไม่เชื่อว่าเราจะได้เจอในสิ่งที่เราอยากจะได้ในตอนเช้ามันก็อยู่กันคนละคลื่นเพราะฉะนั้นตื่นเช้ามาเราอยากได้ชีวิตดีๆง่ายๆกฎแรงดึงดูดมันไม่ทำงานค่ะเพราะว่าความเชื่อเรามันไม่ได้เชื่ออย่างนั้นจริงๆมันไม่ได้ออกมาจากก้นบึ้งจริงๆว่าเรามีชีวิตแบบนั้นเราจะได้อย่างนั้นเรารู้สึกว่าเราได้แล้วหรือเราเป็นแล้วรู้สึกขอบคุณกับชีวิตแบบนั้นมันไม่ได้เกิดความรู้สึกตรงนั้นขึ้นมาพอไม่เกิดความรู้สึกตรงนั้นกฎแรงดึงดูดมันก็ใช้คำว่าไม่เป็นอย่างที่เราอยากได้ไม่ประสบผลสำเร็จนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูอันที่สอง อันที่สองนี่ก็คือเคยสงสัยในตัวเองไหมอันนี้ใช้คำว่ามีความลังเลสงสัยในตัวเราเอง กฎแรงดึงดูดต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกภายในล้วนๆนะคะมันเป็นความรู้สึกเนาะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราขาดความเชื่อมั่นในตัวเองเราสงสัยในสิ่งที่เราเป็นเราสงสัยในสิ่งที่เราคิดเราสงสัยในสิ่งที่เราทำเราสงสัยในสิ่งที่เราเป็นก็คือไม่มีความมั่นใจนั่นเองนะคะเนี่ยเมื่อมันเกิดความลังเลแล้วก็สงสัยในสิ่งที่เราคิด เราเป็นเราทำ นั่นละค่ะมันเลยทำให้เห็นว่า สิ่งเนี้ย มันจะบั่นทอนความรู้สึกภายในของคุณทันทีหรืออีกในหนึ่งก็คือมันบั่นทอนความเชื่อมั่นมันทำให้เราเกิดความกลัวมันทำให้เราไม่กล้ามันทำให้เราเป็นคนที่ พูดได้แต่ทำไม่ได้มันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้ภายในเราสงสัยว่าเอ๊ะ เราพูดไปแล้วอะเราทำไม่ได้เนาะพอทำไม่ได้ก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่อ่ะแสดงว่าไอ้ที่เราทำเฮ้ยเราเป็นคนทำไม่ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมคะสงสัยหรือที่คุณบอกว่ามีความปรารถนาอยากเป็นคนที่มีหุ่นดีภายใน3เดือน ถ้าสมมติคุณมีความตั้งใจแล้วก็เป้าหมายอย่างนี้อยากมีความหุ่นดีแล้วก็ สุขภาพดีสุดๆภายใน3เดือนนี้ต้องทำได้แต่มันจะมีความคิดหนึ่งสงสัยว่าเอ๊ะเราจะทำได้เหรอฤดูนี้เป็นฤดูผลไม้เลยนะไม่ว่าจะเป็นทุเรียน เงาะ มะม่วงสุก อุ๊ย จะใช่ไหมเนี่ยเราจะไหวไหมเนี่ยเห็นไหมคะเมื่อเรามีความตั้งใจแต่เมื่อไหร่ที่เกิดความสงสัยในสิ่งที่เราทำหรือเป้าหมายที่เรามี มันจะไม่เกิดผลลัพธ์อย่างที่เราอยากได้อันนี้ก็ค่อนข้างจะเห็นผลเมื่อไหร่ที่เราเกิดความลังเลและก็สงสัยในตัวเราเองนะคะกฎแรงดึงดูดจะไม่ทำงานหรือทำก็ไม่ได้ผลอย่างที่เราอยากได้อันนี้ก็เป็น2ข้อที่อยากให้เราทุกคนเอาไปคิดพิจารณาดูนะคะว่า ถ้าเราเป็นคนที่ใช้เรื่องของกฎพลังงานอยู่ใช้กฎแรงดึงดูดอยู่หรือเป็นคนที่ พยายามฝึกเรื่องการใช้คลื่น พลังจิตอะไรต่างๆไปดูว่าที่มันไม่ได้ผลเรา มีสาเหตุ2ข้อนี้อยู่ในความคิดเราหรือเปล่าหรืออยู่ในตัวเราหรือเปล่า มันจะเป็นเสียงที่มันขัดแย้งใช้คำว่ามันเป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งที่มันจะต้านสิ่งที่เรามี หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงที่เกิด จากภายนอกอันนี้ก็จะทำให้เราเกิดความลังเลอันนี้ก็เป็นปัจจัยภายนอกนะคะว่าถ้าเกิดเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีเสียงคนข้างนอกเหมือนมาพูดว่า มันจะไปรอดเหรอ เธอทำอะไรเนี่ยทำแล้วดูเหมือนมันจะไม่มีประโยชน์เลยนะหรือเธอทำไปทำไมเหมือนเสียเวลาเปล่าเนี่ยพอมีคนทักอย่างเงี้ยคุณจะเริ่มสงสัยว่า เฮ้ยไอ้ที่เราทำอยู่มันไม่มีประโยชน์จริงๆหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ที่เราทำอยู่เนี่ยเราใช้แรงไปศูนย์เปล่าจริงๆหรือเปล่าหรือว่าไอ้ที่เราทำอยู่ มันไม่มีคุณค่าจริงๆหรือเปล่ากับคนอื่นเห็นไหมคะเนี่ยเมื่อเราเกิดคำถามแบบนี้ในตัวเองใช้คำว่า เรื่องของกฎแรงดึงดูดมันจะไม่ได้ผลทันทีไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามแต่เมื่อไหร่ที่เราสงสัยในตัวเองเนาะมันก็จะทำให้เรา ใช้คำว่าคลื่นที่มัน แห่งความเชื่อมั่นของเราอะคลื่นที่เราปล่อยไปมันก็จะลดถดถอยลงทันที เมื่อไหร่ที่ระดับ คลื่นของเรามันไม่อยู่ในระดับที่มันอยู่ในสิ่งที่เราอยากได้นะคะเมื่อไหร่ที่มันอยู่คนละระดับปั๊บ นั่นแหละค่ะ มันจะไม่เกิดผลมันจะเกิดผลก็ต่อเมื่อความปรารถนาแล้วก็ความเชื่อของเรามันไปอยู่ในคลื่นเดียวกันเท่านั้นมันถึงจะเกิดผลเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ เขาใช้กฎแรงดึงดูดหรือกฎพลังงานเหล่านี้ได้ผลดี คุณต้องไปฟังเรื่องของความเชื่อของเขาเพราะคนเหล่านี้ค่อนข้างเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมากเชื่อในความคิดของตัวเองที่สำคัญก็คือความเชื่อเนี้ยมันเกิดจากเรื่องของภายในนะคะจิตใจภายในของเขาก็คือเขามีคนที่ จิตที่ตั้งมั่น แล้วก็เป็นคนที่คิดว่าทุกสิ่งที่เขาคิดทุกสิ่งที่เขาทำมันดีมีประโยชน์แล้วเขาก็ทำได้ เนี่ยแหละค่ะ3ตัวเนี้ยความคิด3อย่างเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ใช้คำว่าเป็นตัวดึงคลื่นของเราให้ไม่ว่าเราจะทำอะไรปรารถนาสิ่งใดหรืออยากได้อะไรอย่างที่เราอยากให้เกิดในชีวิตของเรามันค่อนข้างจะ smooth หรือว่า มีตัวช่วยอื่นๆเข้ามาเยอะแยะเพราะว่า ความรู้สึกตรงนั้นน่ะ มันเป็นตัวความเชื่อ ที่ไม่ได้เกิดจากปัจจัยภายนอกมันเกิดจากปัจจัยภายในล้วนๆความรู้สึกจริงๆของเรามันเป็นก้นบึ้งอันนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าคนเราที่ไม่เชื่อตัวเองแล้วก็เกิดความสงสัยอย่างหนึ่ง มันเกิดจาก ภายในของเรา มันไม่ถึงใช้คำว่ามันไม่เกิดแรงสั่นสะเทือนจริงๆนะคะมันไม่เกิดแรงสั่นสะเทือนว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนเนี้ย มันทั้งเป็นเรื่องดี สิ่งที่เราทำอยู่ตอนเนี้ยมันทั้งมีประโยชน์สิ่งที่เราทำอยู่ตอนเนี้ยเราสามารถทำมันได้จริงๆถ้าเรามีความคิด3อย่างนี้อยู่ในหัวนะคะ คลื่นความเชื่อมั่นของคุณน่ะมันจะกระโดดขึ้นมาทันทีใช้คำว่ามันจะเต็มร้อยเพราะว่าไม่ว่าเสียงคนอื่นพูดยังไงก็ตามแต่หรือ เสียงที่มันขึ้นมาอยู่ในหัวเรามันจะสงสัยยังไงก็ตามแต่มันจะถูกไอ้3ความคิดเนี้ยตบลงไปตบออกไปอย่างเช่นคุณอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราชัวร์จริงหรือเปล่าเนี่ยพอเราถามมันจะขึ้นแวบขึ้นมาชัวร์จริงไหม เราทำได้จริงๆเหรอพอเราย้อนไปถึง3ความคิดเรา ไอ้3ความคิดเนี่ยมันจะตบไอ้ความคิดนั้นกระเด็นออกไปเลยว่ามันดี มันมีประโยชน์ แล้วเราทำได้จริงๆเพราะฉะนั้นความคิดที่มันเป็นลบแวบขึ้นมาเนี่ยมันจะถูกไอ้3ตัวเนี้ย กลบไปตบลงไปหายไปเลยเพราะฉะนั้นกฎแรงดึงดูดก็เลยมักจะใช้ได้ผลในคนที่มีความคิดแบบนี้แล้วก็เชื่อ เชื่อด้วยความรู้สึกของตัวเองจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เอาเรื่องของสาเหตุ ที่ทำให้เราใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผลอย่างแรกอันนี้คุณทวนอีกรอบนึงเนาะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ สิ่งที่เราต้องการกับความเชื่อในหัวเรามันไม่อยู่ในคลื่นเดียวกันก็คือเราไม่ได้เชื่อจริงๆตามที่เราอยากได้นั่นเองนะคะอย่างที่สองก็คือเรามีความลังเลแล้วก็สงสัยในตัวเองว่า เราเจ๋งจริงหรือเปล่าเราทำได้จริงหรือเปล่าเราทำแล้วรอดจริงหรือเปล่ามันจะมีคำถามสงสัยแต่เมื่อไหร่ที่เราลังเลแล้วก็สงสัยกับตัวเองเนาะกับตัวเอง กฎแรงดึงดูดจะใช้ไม่ได้ผลเพราะกฎแรงดึงดูดมันเป็นกฎแห่งพลังงานกฎแห่งความเชื่อแล้วความเชื่อนั้นก็คือ เชื่อจากตัวคุณเองใช้คำว่า 100% เมื่อไหร่ที่คุณมีความเชื่อกับสิ่งที่คุณทำจนความรู้สึกของคุณมันสั่นสะเทือนเชื่อมั่นจริงๆโดยไม่มีข้อสงสัยไม่มีข้อกังขาในตัวคุณนะคะว่า อะไรที่คุณคิดอะไรที่คุณทำคุณเชื่อจริงๆคุณมั่นใจจริงๆว่ามันเกิดขึ้นได้มันเป็นไปได้จนความรู้สึกของเรามันบอกว่า เนี่ยได้ความรู้สึกนั้นก็คือความรู้สึกว่าคุณได้มันแล้วคุณเป็นแล้วนะคะอันนี้จินตนาการได้เลยเมื่อไปอยู่จุดนั้นแล้วอ่ะ กฎแรงดึงดูดมันจะทำงานทันทีเพราะฉะนั้นคนที่เชื่อแบบนี้จริงๆเท่านั้นถึงจะใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลบางคนใช้คำว่า ได้ผลกับชีวิตแบบก้าวกระโดดนะคะก้าวกระโดดเพราะว่า ยิ่งคลื่นพลังงานความเชื่อของเราจนความรู้สึกเรามันสั่นสะเทือนมากแค่ไหนสั่นสะเทือนก็คือเวลาคุณรู้สึก เนาะรู้สึก คุณจะรู้สึกว่ามีอาการ ขนลุก มีอาการเหมือนมีคลื่นพลังงานไฟฟ้ามันช็อตคุณอะจิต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 ชารู้สึกตัวชาหรือนั่งอยู่ดีๆเหมือนคุณอะไรนะเหมือนคุณถูก เข้าไปอยู่ในช่องฟิตอะอยู่ดีๆก็ขนลุกซู่ไปทั้งตัวนั่นล่ะค่ะนั่นคือความรู้สึกมันบอกแล้วมันแสดงออกมาทางร่างกายนั่นคือบอกได้เลยว่านั่นคือคุณอะปล่อยคลื่นพลังงานความเชื่อของคุณออกมาเต็มร้อยแล้วคุณรู้สึกได้ด้วยอากัปกิริยาเหล่านี้ของร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าเรายังมีไอ้สองข้อนี้อยู่นะคะพยายามปรับแล้วก็เปลี่ยน โดยให้เรา หาความเชื่อจริงๆกับตัวเองให้ได้แล้วก็อย่าได้สงสัยในสิ่งที่คุณคิดคุณทำแล้วก็สิ่งที่คุณอยากมีอยากเป็นกฎแรงดึงดูดมันก็จะกลับมาใช้ได้ผลนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังมีไอ้สองข้อนี้อยู่ก็คือ คุณไม่เชื่อจริงๆว่าคุณทำได้หรือคุณมีได้หรือคุณเป็นได้กับอันที่สอง ทุกอย่างที่เราทำคุณจะมีคำถามแย้งกับตัวเองเสมอว่า จริงหรือเปล่า ชัวร์หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า แน่หรือเปล่า <laughs> เหล่านี้นะคะ เมื่อไหร่ที่มีอะไรที่มันแวบขึ้นมาแล้วเราไปใส่ใจกับสิ่งนั้น แสดงว่า เรายังมีความเชื่อมั่นในตัวเองไม่มากพอ หรือที่สำคัญ ถ้ามองลึกเข้าไป คุณไม่ได้เชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดจริงๆนั่นเองนะคะ เพราะคนที่เชื่อในกฎแรงดึงดูดจริงๆ เขาจะพยายามใช้คำว่า ปรับ เปลี่ยนแล้วก็ modify ความรู้สึกความนึกคิดของตัวเอง ให้ไปอยู่ในคลื่น ของ กฎแรงดึงดูดนั้นให้ได้ เพราะฉะนั้นอะไรที่ มันสามารถช่วยให้ตัวเราเองไปอยู่ในคลื่นนั้นได้ คนที่เชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูด เขาจะพยายามอัปเกรดตัวเองนะคะ ให้ไปอยู่ในคลื่นนั้นให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน ไม่ว่าจะต้อง ปรับปรุงความคิดอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการไดเอทความคิดของเราแบบไหน หรือว่าเป็นการจูนพลังจิต จูนความรู้สึก ปรับ ทัศนคติ ปรับนิสัย ปรับสิ่งต่างๆ ที่จะทำให้เราไปอยู่ในคลื่นนั้นน่ะ อันนั้นน่ะมันแสดงถึงลักษณะของคนที่มีความเชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดจริงๆ แต่ถ้าคุณที่บอกว่าปากพูดว่า รู้ว่ามีกฎแรงดึงดูด เชื่อนะ เชื่อ เชื่อ แต่ความรู้สึกในใจจริงๆของคุณลึกๆอ่ะ คุณไม่ได้เชื่อมัน เพราะถ้าคุณเชื่อจริงๆอ่ะ คุณจะไม่สงสัยใช่ไหมคะ เพราะถ้าไม่สงสัยมันก็คือ นั่นแหละ มันก็คือความเชื่อ แต่เมื่อไหร่ที่เรา เชื่อแต่ปาก พูดแต่ปาก มันก็เป็นแค่คำพูดเฉยๆ แต่ความรู้สึกเรามันไม่ได้ไปด้วยนะคะ พอความรู้สึกไม่ไป มันก็ใช้ไม่ค่อยจะได้ผล หลายคนก็สงสัยว่า เนาะ มันไม่ได้ผล เขาก็เลยยิ่งไม่เชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูด แต่คนที่เขาใช้ได้ผล เพราะเขารู้เทคนิควิธีการ แล้วก็การที่จะปรับจูนตัวเอง ให้มีคลื่นเหล่านั้นกับตัวเองตลอดเวลา เขาก็จะยิ่งเชื่อมากขึ้น แต่ว่าถ้าถามครูเนาะ เรื่องกฎแรงดึงดูด มันไม่ใช่ ไสยศาสตร์ มันไม่ใช่เรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ เพราะว่าโลกของเรา มันประกอบไปด้วยคลื่นพลังงานต่างๆมากมาย โดยร่างกายเราเองก็มีคลื่นพลังงาน โดยใช้เครื่องสแกนนะคะ ทางการแพทย์เนาะ มันจะเป็นแสงสีต่างๆในร่างกายแล้ว อันนั้นเป็นสีที่เป็นคลื่นที่ร่างกายเราปล่อยออกมา แล้วมันมีเครื่องมือที่สามารถวัดได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาสิ่งต่างๆรอบๆตัวหรือกล้องเวลาเขาใช้คำว่ากล้องจับความร้อนเนาะของทหารมีใช่ไหมคะ เวลาส่องกลางคืนหรือว่ากล้องที่มันวัดอุณหภูมิความร้อนเวลามาส่องสิ่งอื่นที่อยู่ รอบๆตัวเราอย่างเงี้ยเราเห็นว่ามันออกเป็นคลื่นพลังงาน แม้แต่เรื่องของวิญญาณใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าวิญญาณก็เป็นคลื่นพลังงานอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็สามารถพิสูจน์ได้แต่หมายถึงว่า ผีนี่เราไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นแบบไหนตัวตนเป็นแบบไหนแต่ถ้าวัดในเชิงของคลื่นพลังงานอย่างเงี้ยเขาสามารถวัดได้ว่าอันนี้มันมีคลื่นพลังงานตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้น อย่างเงี้ยเขาสามารถบอกได้เห็นไหมคะว่าทุกอย่างมันมีคลื่นพลังงานอยู่ในธรรมชาติอันนี้คือมันอยู่รอบตัวเรามันไม่ได้เป็นเรื่องลี้ลับมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นปาฏิหาริย์อะไรมากมายนักหนาเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นธรรมดาธรรมดาหรืออยู่ในชีวิตประจำวันหรือสิ่งที่มันอยู่รอบๆตัวเราจนเรารู้สึกคุ้นชิน รู้สึก ไม่ได้ความสนใจกับมันมากเนาะพอเรามาสังเกตหรือเห็นคนอื่นทำแล้วเขาประสบความสำเร็จเราจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องลี้ลับ มันเป็นเรื่อง มหัศจรรย์มันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์จังเลยซึ่งถ้าเราศึกษาจริงๆมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องธรรมดาเพียงแต่เราต้องรู้หลัก เกณฑ์เพราะว่าธรรมชาติมันก็มีหลักของมันอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็เราต้องมีวิธีการหรือมีเส้นทางเข้าไปเชื่อม กับคลื่นพลังงานเหล่านั้นเมื่อเราศึกษามันก็จะมีเส้นทางให้เราเห็นเราก็จะรู้ว่าคนที่เขาใช้เป็น คนที่เขารู้วิธีการแล้วคนที่เขาเชื่อจริงๆจากความรู้สึกของเขาอ่ะ มันเห็นผลจริงๆ เพราะทุกอย่างมันอยู่บนโลกนี้มันไม่ได้อยู่ในที่อื่นนะคะเพราะฉะนั้นหลายคนที่ยังอยากจะให้ตัวเองใช้กฎแรงดึงดูดได้ผล ก็ลองไปคิดพิจารณาดูว่า เราเชื่อ ตามนั้นจริงๆหรือเปล่าเราเชื่อในเรื่องของกฎพลังงานจริงๆหรือเปล่าเราเชื่อในวิทยาศาสตร์จริงๆหรือเปล่าเราเชื่อในเรื่องของ สิ่งรอบๆตัวเราว่ามันเป็นคลื่นพลังงานเดียวกันแล้วมันสามารถจูนหากันได้จริงๆหรือเปล่าไม่ว่าจะด้านทางพุทธศาสนาทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องของกฎพลังงานพูดไปในทางเดียวกันทำนองเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกสมาธิ อันนี้ก็เป็นคลื่นพลังงานเหมือนกันในการฝึกจิตของเรามันจะนิ่งแล้วช่วงนิ่งมันจะปล่อยคลื่นออกมา ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะเขาก็พิสูจน์เรื่องของคลื่นต่างๆออกมาแล้วว่ามันมีอยู่4คลื่นนะคลื่นตามความเฮิรตซ์เหมือนคลื่นวิทยุเหมือนคลื่นโทรศัพท์อันนี้ค่อนข้างจะเห็นชัดเจนว่าเวลาเราพูดถึงคลื่นนะคะเราพูดถึงคลื่นวิทยุ อันนี้ทุกคนจะรับรู้ว่า มันอยู่ในอากาศไม่เห็นเวลาเราเปิดวิทยุไม่ว่าจะที่บ้านหรือในรถมันมีเสียงเพลงออกมาใช่ไหมคะหรือว่าคลื่นโทรศัพท์ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนขอให้มีเสาสัญญาณแล้วก็มีเครื่องรับทุกคนก็จะสามารถใช้โทรศัพท์เครื่องนั้นได้เหมือนกันเลยค่ะคลื่นพลังงานในชีวิตของเราหรือว่าเรื่องของกฎแรงดึงดูดมันก็เหมือนคลื่นโทรศัพท์แต่ว่าคลื่นโทรศัพท์ก็คือมันต้องมีเครื่องรับกับสัญญาณใช่ไหมคะกฎแรงดึงดูดก็เหมือนกันมันต้องมีทั้งตัวเสาแล้วก็มีเครื่องรับโทรศัพท์ซึ่งเขาบอกว่าตัวเราก็คือเสาอากาศเสาอากาศไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็จะดูดคลื่นต่างๆเข้ามา เครื่องรับก็คือเวลาเราส่งไป มันก็จะไปหาผลลัพธ์นั่นแหละค่ะ มันคลื่นอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่ามันก็เป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ได้เรื่องอะไรที่เข้าใจยาก มันไม่ได้เป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นรูปธรรมให้เห็นอยู่ เรื่องของคลื่นต่างๆ นั่นเอง ถ้าเพียงแต่เราตระหนักแล้วก็เข้าใจในบริบท เหล่านี้ ก็จะทำให้เราสามารถใช้คำว่าสามารถ ที่จะเอาคลื่นหรือวิธีการที่ครูบอกไปทดลองใช้กับตัวเองได้ว่ามันเป็นอย่างที่ครูพูดหรือเปล่า คลื่นมันมีจริง ๆ หรือเปล่าเนาะลองเอาไปคิดพิจารณาแล้วก็พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนท้ายนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้า ไลฟ์อีกทีวันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนท้ายนี้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ การเชิญแชร์ แล้วก็แบ่งปันข้อมูลไป สุดท้ายขอให้ทุกคนนะคะ มีเงินไหลนอง ขอให้ทุกคนมีทองไหลมา ขอให้ทุกคนมีกินมีใช้ไม่มีวันหมด ขอให้ทุกคนพบเจอแต่เรื่องราวดีๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนที่มีความเชื่อในเรื่องของการใช้กฎพลังงานหรือกฎแรงดึงดูด ให้ทุกคนได้ประสบผลด้วยตัวของท่านทุกผู้ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ